ก็เหมือน แม่ทัพกุ้งอ่ะแม่ทัพภาคสอง ก็ไม่มีเส้น เพื่อนๆมีเส้นเพื่อนๆได้เป็นพลเอกหมดมีแม่ทัพภาคสองเกษียณก็ยังเป็นพลโทเห็นไหม แล้วนี่ก็โปรดเกล้าให้เป็นราชองครักษ์พิเศษ ราชองครักษ์พิเศษ คนมาทับทามไปเป็นรัฐมนตรีมัน แม่ทัพกุ้งไม่เอานะแต่เลือกที่จะเป็นองครักษ์พิเศษ เอาโดนกลั่นแกล้ง ไม่มีพวกไม่มีเส้น เพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันเป็นนักพลเอกหมดมีแม่ทัพกุ้งเป็นพลโท ไม่ได้เลื่อนยศ เขาวิ่งเต้นไม่เป็น ทำให้ตายก็ไม่ได้ดี จริงๆ รับราชการเนี่ยถ้ามึงไม่ได้เป็นลูกท่านหลานเธอมึงไม่มีเส้นมึงไม่มีความเจริญเติบโต เนี่ยดูสิ แม่ใส่น้ำยำแค่มีเส้นมะละกอ แล้วแม่ก็ใส่ กุ้งแห้งทอดอันทอดแล้วนะ ให้ลุงซื้อมาโลหนึ่งโพทะเลบางปูอ่ะ น่ะ เราได้กินส้มตำอ่ะ ซื้อมาโลหนึ่งอ่ะโลหนึ่ง800อ่ะมาทอดแล้วก็ ขอที่ส่งโลหนึ่งมาทอดเพราะเมื่อวานนี้ทำดูหรือเปล่าพี่บิลเลียม แม่ทำเมนู ยำวุ้นเส้นโบราณแล้วแม่ก็ไปแจกเสื้อแดงตรงหน้าเรือนจำดูหรือเปล่ามาดูย้อนหลัง ก็ทำ ยำมาม่า กระมังหนึ่งเลยแล้วก็ไปแจก ใส่ถุงอ่ะแล้วก็แบ่งให้ลูกน้องลุงพลโพทะเลบางปูกินด้วย แต่เขาอยากชิมไอ้น้ำยำนี่ไง ยำวุ้นเส้นกับยำมาม่าเนี่ยใช้น้ำยำนี่ทำนะแม่เอามาขายนะขวด50 บาทเอาไปให้ คนเสื้อแดงชิมที่ตรงหน้าเรือนจำคลองเตย แล้วก็ต้มตำเอาไปแจกเขา40 ชุด แล้วก็เอาไปให้ลูกชาย2 คน6 ชุด ให้ร้านเสื้อยืด5 ชุดก็ใช้เขาไปซื้อของให้เราบ่อยๆใช้ให้เขาทำงานให้เราบ่อยๆแล้วก็ให้แม่บ้านไป1 ชุดให้รปภไป3 ชุด แล้วเมื่อเช้านี้อีกแม่บ้านเดินผ่านตะโกนเรียกมันมาเอา1 ชุด เอาฝากมันเอาไปให้คนอื่นมันบอกว่า พวกมันไม่กินมันบอกว่าเผ็ดหมางั้นเอาคืนมาบอก ฉันให้ไป3 ขวด3 ชุดเนี่ยบอก หนูขอไปสองบอกไม่ต้องมันแพงไปขวดเดียวก็พอ คนไหนบอกไม่อร่อยไม่ต้องให้มันแดกของกูแพง เนี่ยอร่อยจะตายเนี่ยดูท่านเนี่ย เนี่ยดูสิ แม่ใส่ลงไปขวดหนึ่งนี่ส้มตำนี่ อร่อย นี่กินมะนาวเปรี้ยวๆเผ็ดๆหวานๆอร่อยมาก เพียงแต่มันไม่เค็มคนชอบกินเค็มก็ไปใส่เค็มเพราะแม่ไม่กินเค็ม คนชอบกินเค็มก็ไปใส่น้ำปลา อยากใส่ปลาร้าก็ไปเติมปลาร้าก็ได้แต่แม่ไม่กินปลาร้าไง มากินตำไทย แล้วแม่ก็ไม่ชอบกินผัก พวกไอ้ มะเขือเทศถั่วฝักยาวแม่ไม่กินเนี่ย ส้มตำไม่อ้วน เพราะว่า หยุดไลฟ์แล้วแล้วก็รถจอดมีรถต่อคิวจะออกเราเลยรีบไงให้เขาแล้วรีบขับรถออกมาเดี๋ยวคนก็ด่า อาหารติดไฟ หนึ่งเมืองปทุมบอกรักแม่ขอบคุณค่ะ คุณ House and Land for Sale บอกลีน่าน่ารักมันเป็นกำลังให้จะขอบคุณค่ะ พรรคเพื่อไทยจะชนะเลือกตั้งทุกครั้งไม่เคยแพ้ พรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งทุกครั้งไม่เคยแพ้ นี่ไก่คั่วเกลือ กินกับส้มตำนั่นแหละ เนี่ย จันทร์ถึงศุกร์แม่ก็จะประหยัดเนี่ยกินของที่เหลือในตู้เย็นจริงๆนะ ส้มตำเมื่อวานนี้ ให้ลุงเตรียมไว้30 ชุด ว่าจะเอามาแจก คนงานแต่ที่อีรันจอดรถเนี่ยที่เคยให้มันอ่ะลุงคนที่นิสัยดีเนี่ยแกออกไปแล้วเลยไอ้คนใหม่มาสันดานเหี้ยกูไม่ให้มันเลย สันดานไม่ดีไม่มีมารยาท ส้มตำ น้ำยำเนี่ย2 ขวด 100 2 ขวด 100 2 ขวด 100ขวดละ50 บาทค่าส่ง100ทั่วราชอาณาจักร ค่าแบบได้ ซอสผัดกะเพรา2 ขวด 100ค่าแบบได้นะ แล้วก็ซอสหมี่คุก2 ขวด 100ค่าส่ง100 บาท ส่งทั่วราชอาณาจักร คุณผู้ชมใส่น้ำซอสนี้อยากกินปลาร้าก็เทปลาร้าลงไปแค่นั้นเองอยากกินผักอะไรก็ใส่ลงไปแต่ว่าแม่ไม่กินพวกมะเขือเทศถั่วฝักยาวอะไรแม่ไม่ชอบไง เนี่ยอร่อยมาก ใส่น้ำยำเนี่ยกินได้เลย ใส่ได้ทุกอย่างยำทะเลยำปลาหมึกยำมาม่า ยำเส้นเล็ก ยำหอยแครง ยำกุ้งสด ยำปูดองกินได้หมดยำแมงกะพรุนหัวกระสุน อันนี้เราไม่ได้ปักตะกร้าเพราะว่าตอนนี้ปักไม่ได้ ต้องวันที่1 ตุลาถึงปักได้ สั่งซื้อในน้ำบ้านฟอฟันบอใบไม้อะ ชื่อข่าวโหดมีคนติดตามล้านกว่าคนแล้วก็สั่งซื้อในบ้าน ไม่ใช่บ้านลอลิงอะ ชื่อลีน่าจังใส่เสื้อหนังสีแดง LE 2ตัว NA .GANG GANG อ่ะ ลีน่า dot แก๊ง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 ใส่เสื้อหนังสีแดงชื่อลีน่าจัง เข้าใจป่ะจูเนียร์ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม บอกว่าปักไม่ได้เฟซบุ๊กมันไม่ให้กูปัก วันที่1ถึงจะปักได้ ฟังภาษาคนรู้ไหม ให้ซื้อในบ้านฟอฟันบอใบไม้กับบ้านลอลิง พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง อร่อยมาก พินโยบอกคุณแม่ลีน่าจังต้องลงสมัครสสลงไงคะพรรคเพื่อไทยปาร์ตี้ลิสต์อันดับ10แทนเฉลิมอยู่บำรุง เป๊ปซี่ที่อร่อยกว่าริโอบอกแม่ผลโพลมาก็มันเป็นโพลตอแหล ใครจ้างมันล้านหนึ่งมันก็ให้คนนั้นได้ เข้าใจหรือเปล่า ผลโพลตอแหล เนี่ยถ้าใส่น้ำยำนี่กินได้เลยส้มตำ อยากกินส้มตำก็กินเลย ใส่น้ำยำนี่กินได้เลย เนี่ย ตอนปีที่เพิ่งเห็นตนบอกว่าแม่ลงสสเพื่อไทยครั้งนี้ แลนสไลด์แน่นอนแลนสไลด์อยู่แล้วฉันปากพะล่วง ฉันเคยทำนายตั้งแต่นายกประยุทธ์ได้เป็นสส อาจารย์อุ๋ย กับพี่มาออนภา เขาทำรายการแล้วเขามาบ้านฉัน แล้วก็แบบว่ามาแบบ ถ่ายอะไรทำรายการเนี่ยอาจารย์อุ๋ยบอกว่าธนาธรได้ฉันบอกประยุทธ์ได้เห็นไหมประยุทธ์ได้ ฉันบอกว่าโอเปาได้ 1,000,000% วินเฟอร์โอเปาก็ได้ ฉันบอกว่า อุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกอุ๊งอิ๊งก็ได้ แล้วคราวนี้ฉันทายอ่ะเลือกตั้งปีหน้านะ แต่เห็นเขาบอกว่าเดือนตุลาน่ะยุบสภาเลย อนุทินยุบเลย เพราะมันต้องถวาย แถลงผลงานวันที่29 30เสร็จแล้วเดือนหน้ามันยุบเลย ให้มีเลือกตั้งเลย มันจะไม่ยอมปล่อยให้เสื้อแดง มาขุดคุยมันไง เดี๋ยวมันตายคาสภา เสื้อแดงเขาเอาจริง เสียดายกูไม่ได้เข้าสภา <laughs> ถ้ากูได้เข้า กูจะได้ไปขุดคุยมันด้วยไง มึงรู้หรือเปล่า ตุลานี้มันก็เลือกตั้งมันยุบสภา เดี๋ยวฉันจะไปลงสมัครปาร์ตี้ลิสต์ อันดับ10แทนเฉลิม มิลาเมบอกแม่น่ารักนกสองหัวนกสองหัวอะไร กูยังไม่เคยอยู่พรรคไหนเลยมันจะมาว่ากูนกสองหัวได้ยังไง กูอยู่เคียงข้างประชาชน กูเล่าข่าวกูทำรายการกูไปเยี่ยมทหารกูไปแจกเงินชาวบ้านที่อพยพนกสองหัวตรงไหน ฮะ มาบอกว่ากูเป็นนกสองหัวกูยังงงเลยอะไรนกสองหัวถ้ากูเคยสังกัดพรรคการเมืองแล้วอีกอย่างหนึ่งกูลงสมัครผู้ว่ากูก็ลงอิสระกูลงสมัครสวกูก็ลงอิสระ กูลงสสกูก็โดนไอ้เหี้ยสมศักดิ์เทพสุทินที่อยู่พรรคเพื่อไทยนี่ ตอนนี้เป็นไอ้รัฐมนตรีสาธารณสุขแต่ว่าคนอื่นมาเป็นแล้วไง นะไอ้เหี้ยนั่นน่ะ หลอกกูตอนนั้นไปร่วมกับประชัยเลี้ยวไพรัตน์ เซ็นชื่อให้กูไปลงแล้วก็บอกทนายไปถอนบอกพิมพ์ชื่อผิด กูเสียหายไป1.5 ล้านกูพิมพ์เสื้อ ทำรถหาเสียงทำป้ายหาเสียง ทำโบชัวอะไรแล้วเสียหายไป1.5 ล้าน มึงรู้ป่ะจะนกสองหัวได้ไงกูงงชิบหาย มันบอกเป็นนกสองหัวไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนขายชาติขายชาติตรงไหนวะ ตั้งแต่ มิถุนาจนถึงปัจจุบันเนี่ยกูไปหาทหารชายแดนทุกเสาร์อาทิตย์ตอนนี้เขาไม่ให้เข้าไปเพราะเขารบกันแล้ว อันตรายทหารเขาสั่งมามึงไม่ได้ฟังข่าวเขาบอกว่าใครจะเอาของไปให้ทหารตอนเนี้ยเดินเข้าไปที่ฐานเลยไม่ได้ต้องนัดล่วงหน้า3 วัน แล้วต้องไปให้เฉพาะจุดที่เขาบังคับไปให้แล้วเรื่องอะไรกูต้องไป มันก็ให้กูไปให้ที่อบตอบตก็เอาไปแดกหมด ไม่ถึงมือทหารกูไม่ให้หรอกเงินกูหายาก แล้วไปชายแดนเหนื่อยจะตายต้องออกจากบ้านตื่นตี 1ออกจากบ้านตี 2ไปถึงนั่นถ้าไปสายกว่านั้นก็ไม่ทัน มึงรู้หรือเปล่าแล้วตอนนี้เขาห้ามเขารบกันแล้ว มันอันตรายเขาไม่ให้เข้าไปมอบให้ทหารอะไร โง่แล้วไม่ต้องมาคอมเมนต์มาด่ากูเป็นนกสองหัวเป็นพวกขายชาติไอ้พวกสลิ่มไสหัวออกไปเลยกูไม่ต้อนรับ กูเกลียด นี่น้ำยำ50 บาท นี่ซอสผัดกะเพรา2 ขวด100 2 ขวด100 2 ขวด100แล้วก็นี่ มีคุก2 ขวด100สั่งได้เลย บอกฟอฟันบอใบไม้ชื่อข่าวโหนมีคนติดตามล้านกว่าคนแล้วก็ลอลิง ชื่อลีน่าจังใส่เสื้อหนังสีแดง leena.gang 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 มีค่าส่ง100 บาทส่งทั่วราชอาณาจักร ใช่สลิมมันกลัวฉันเข้าสภาโอ้ยมันรุมด่าฉันแบบเป็นหมื่นเลยในอีฟอฟันบอใบไม้อ่ะ กูบล็อกเลยกูตื่นตั้งแต่6 โมงเช้านะวันนี้กูบล็อกพวกมันไปหมื่นคนถึง11 โมง5 ชั่วโมง รำคาญคือรำคาญเนี่ยมึงไม่ได้มาให้กูแดกแล้วบอกว่ากูอ่ะขายตัวขายชาติ เป็นคนไม่ดีหลงนึกว่าเป็นคนดีงงทำไมแค่กูจะสมัครสสพรรคเพื่อไทยปาร์ตี้ลิสต์อันดับ10ต้องบอกกูเป็นคนไม่ดีเลย แล้วพวกมึงดีขนาดไหนไอ้พวกสลิม พวกมึงลงเลือกตั้งมึงก็แพ้ตลอดไม่เคยชนะ แล้วก็เที่ยวมาหาเรื่องเขา แพ้ไงสสคนเดียวมึงก็ไม่ได้แต่มึงก็ไปยื่นศาล อิจฉาเขาไงเขาได้เป็นรัฐบาลเขาทำได้ ทำตามนโยบายให้ประชาชนได้ไง พอกูจะลงสมัครสสปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทยอันดับ10แม้มาว่ากูใหญ่แล้วกูเป็นคนขายชาติกูงงเลยกูขายชาติตรงไหน กูยังไม่เคยเข้าไปบริหารราชการแผ่นดินมีแต่เอาอาหารไปให้เงิน ชาวบ้านแถวชายแดนอาหารให้ทหาร มึงบ้าหรือเปล่า นิดบอกทหารระดับสูงรวยมากๆเขาบอกเอาแล้วทำไมมึงเปลี่ยนสีเหรอกูเคยอยู่พรรคไหนกูยังไม่เคยอยู่พรรคไหนเลย มึงเคยเห็นกูไปร่วมกับใครไหม ถ้ากูเล่าข่าวเนี่ยใช่ กูก็เล่าข่าวทุกสีอ่ะเข้าใจหรือเปล่าแสดงความคิดเห็นทุกสีอ่ะ ถามว่าเอาแล้วทำไมมึงเปลี่ยนใจมาสมัครเพื่อไทยก็เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลไงกูอยากเป็นรัฐบาล กูอยากได้ทำงาน ถ้ากูลงเพื่อไทยกูได้เป็นสสถ้ากูไปลงพรรคอื่นมาเชิญกูเป็นร้อยพรรคกูไม่เอาเพราะมัน พรรคเล็กๆลงไปมันก็ไม่ได้ มันเสียเวลาเรา66แล้วไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้ว แต่ถ้ากูลงเพื่อไทยกูได้เป็นสสเลยอ่ะ จะทำไม ถ้ากูได้อันดับ10กูได้เป็นเลยอ่ะมีอะไรไหม เพราะเลือกตั้งข้างหน้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์พรรคเดียวได้เป็นรัฐบาล280เสียง กูลงเพื่อไทยกูได้เป็นสสเลยอ่ะ มีอะไรไหม และสลิมมันเคยได้ไหมแต่สลิมที่อิจฉาไปร้องเรียนศาลรัฐธรรมนูญอ่ะมันได้ไหมสสคนหนึ่งยังไม่ได้เลย เลือกตั้งทุกครั้งได้สสไหมสักคนยังไม่ได้เลย ได้ดีตอนไหนรู้ป่ะตอนไอ้ประยุทธ์ปฏิวัติ ทหารปฏิวัติแล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมารับตำแหน่งได้เงินเดือนได้อำนาจ บอกแล้วไม่เปลี่ยนสี